หมดรักกันแล้วไปต่อยังไงดี ถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเสียใจ หนักมาก หนักที่สุด หนักในชีวิต คุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนหนักกว่าคุณเยอะมาก ความรักบางคนน่ะถึงขั้นเจอแล้วเจออีก เจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บซ้ำๆจนเขาคิดว่าไม่มีความรักที่ดีแล้วด้วยซ้ำ มีหลายคนเจ็บมากกว่าคุณแน่นอนผมกล้าพูดอย่างนี้ นั่นคือข้อแรกจากที่เราแบบรู้สึกโหไม่ไหวแล้วติดลบอยู่เนี่ย กลับขึ้นมาเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นหนึ่งได้ ข้อที่สองเนี่ยน่าจะเป็นหลักที่ทุกคนเคยได้ยินมาก่อน แต่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือเราเข้าใจแต่เราไม่ได้ทันได้คิด ผมอยากจะให้ชวนทุกคนมาคิดนะครับ นั่นก็คือทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ดับไป หมายถึงว่าอยู่ๆมันก็เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องหายไปสลายไปดับลงไป เช่นต้นไม้อย่างเงี้ยอ่ะตามหลักเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าต้นไม้มันก็เออจะเกิดจากเมล็ดเกิดจากอะไรธรรมชาติเนี่ยพอมันโตขึ้นมันค่อยๆเกิดใช่ไหมโอ้ดูงดงามสวยงาม แล้วมันก็ขึ้นไปเป็นแบบโอ้เต็มวัยและจะอยู่ไปอีกกี่สิบปีก็แล้วแต่ชนิดนั้นๆและวันหนึ่งถึงเวลามันอะก็แก่ลงไปทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเช่นนี้เสมอความรักก็เช่นกันคู่คนก็เช่นกันคุณรู้ป่ะสุดท้ายตายครับ อันนี้ผมพูดกันจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่มาแช่งนะทุกคนล้วนแล้วแต่จะต้องล้มหายตายจากและความรู้สึกความรักมันก็หายลงไปด้วยเมื่อคุณรู้แล้วว่าข้อหนึ่งมีคนเจ็บกว่าคุณมาเยอะมาก ข้อที่สองคือโอเคฉันเข้าใจแล้วจากติดลบใช่ไหมข้อที่หนึ่งอ่ะคุณก็ปรับขึ้นมาเป็นศูนย์แล้วทีนี้คุณก็เริ่มก้าวเดินใหม่เป็นหนึ่งแล้วในข้อที่สองว่าอ๋อฉันเริ่มมีกำลังใจขึ้นแล้วนะมาสู่ข้อที่สามสำคัญที่สุดก็คือเมื่อคุณเข้าใจในสองข้อนั้นแล้วเมื่อคุณเห็นตัวอย่างในสองข้อนั้นแล้วสิ่งตามมาก็คือกลับมาที่ตัวคุณสิครับคุณเกิดมาและตายไปเพียงคนเดียวเท่านั้นอาจจะมีคนแบบดีใจหรือว่าร้องไห้อันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่คุณเองเท่านั้นที่จะกำหนดตัวคุณเองมัวแต่คิดแต่เรื่องในอดีตที่ไม่มีใครแก้ได้อะผมพูดอย่างนี้นะไม่มีใครไปแก้อดีตได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำก็คือปัจจุบันเพื่อไปวันข้างหน้าใช่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยให้คุณกลับมาที่ตัวเองนะครับในข้อสามนะกลับมาที่ตัวเองเฮ้ย ฉันยังเหลือเวลาอีกเยอะใช่ไหมในโลกนี้แล้วเหลืออะไรที่ฉันยังไม่ทำบ้างล่ะเฮ้ยฉันยังไม่ได้ร้องเพลงออกสื่อเลยอ่ะก็ไปร้องเฮ้ยฉันยังไม่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆของฉันบนโลกใบนี้เลยก็ไปแบ่งปันซะนะครับและยุคนี้มันง่ายด้วยนะใครไปทำสื่อก็ได้แล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็อยู่ยาวไปจนกว่าระบบไอทีระบบอะไรพวกนี้มันล่มสลายนะครับซึ่งวันข้างหน้ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างน้อยๆคุณก็ได้ทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อให้คนรุ่นหลังนี่โอ้โหพูดซะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างดังนั้นถ้าเกิดคุณทำตามสามข้อนี้ผมมั่นใจที่สุดว่าคุณจะก้าวไปต่อได้อย่างสวยงามและมีความสุขในชีวิตอย่างแน่นอนครับ